เหตุแห่งการฟังธรรมไม่รู้เรื่องก็มี นะ จะให้ดูเหตุแห่งการฟังธรรมไม่รู้เรื่องนะการที่ บุคคลนั้นเนี่ย นะ ไปสนใจแต่ตัวเองบ้างสนใจแต่คำพูดบ้างนะ หรือว่าสำคัญตนว่ารู้ในสิ่งที่ไม่รู้บ้างนะ จะมีหลายนัยยะ นะอันนี้ก็เป็นนัยยะหนึ่งนะว่า สนใจแต่คำพูดสนใจแต่ผู้พูดสนใจแต่ตัวเอง <coughs> มีจิตฟุ้งซ่าน นะ ไม่มีเอกคตาจิตฟังธรรมก็คือจิตไม่ตั้งมั่นในการฟังธรรม และทำในใจไม่แยบคาย พระองค์ก็บอกว่าแม้ฟังธรรมอยู่ก็ไม่อาจจะก้าวลง สู่นิยามคือความถูกต้องในกุศลธรรมทั้งหลายได้นะ นัยยะอื่นก็มีอีกนะ อันนี้ เหมือนกันคือสนใจผู้พูดสนใจ แต่ผู้พูดคำพูดสนใจตัวเอง เป็นคนโง่เง่าเงอะงะมัวแต่สำคัญตนว่ารู้ในสิ่งที่ตนไม่รู้นะ อีกนัยยะหนึ่งก็มีนะ เป็นคนลบหลู่ฟังธรรม มีจิตมากไปด้วยความลบหลู่แข่งดีฟังธรรม คอยจ้องจับความผิดพลาดในผู้แสดงธรรมด้วยจิตมุ่งร้ายแข็งกระด้าง เป็นคนโง่เง่าเงอะงะ สุดท้ายคือมัวแต่สำคัญตนว่ารู้ในสิ่งที่ตนไม่รู้ ภิกษุทั้งหลายบุคคลประกอบอยู่ด้วยเหตุห้าอย่างเหล่านี้แล แม้ฟังธรรมอยู่ก็ไม่อาจเพื่อจะก้าวลงสู่นิยาม คือความถูกต้องในกุศลธรรมทั้งหลายได้นะ อันนี้จะมีหลายปริยายก็ ค่อยๆพิจารณานะ ก็พยายามตั้งใจ นะตั้งเจตนาในการที่จะฟังธรรมแล้วก็ใคร่ครวญพิจารณาตามอันนี้ เราจะได้ทราบเหตุปัจจัยของการที่พระศาสดาบอกว่าถึงจะฟังธรรมอยู่ก็ตามแต่จะไม่รู้เรื่องนะ ด้วยเหตุปัจจัยเหล่านี้นะ ในเรื่องของฆราวาสชั้นเลิศนะที่ กล่าวเมื่อสักครู่นี้ พระศาสดาจะอธิบายเรื่องฆราวาสชั้นเลิศ นะ ในฆราวาสชั้นเลิศเนี่ยพระองค์บอกว่าถ้าพวกเรามีสี่ฐานะ นะ ก็คืออย่างที่หนึ่ง หากินโดยเป็นธรรมโดยไม่เครียดคัด อย่างที่สองเนี่ยทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ อย่างที่สามเนี่ยรู้จักแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ อย่างที่สี่ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น ใครทำได้สี่ฐานะนี้นะชื่อว่าเป็นฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายในโลก หรือพระองค์เรียกอย่างว่ากามโภคีผู้บริโภคกาม คือผู้บริโภครูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั่นเอง นะ จะเป็นผู้บริโภคกามที่ เป็นผู้เลิศนะ คือเอาตัวรอดจากสังสารวัฏได้ หรืออีกนัยยะหนึ่งจะเรียกว่า เนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วง นะ การเป็นเนื้อที่นอนจมบ่วงก็คือ เราอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรส เสพรูปเสียงกลิ่นรสอยู่สัมผัสนะห้าช่องทางของกาย แต่เราเป็นผู้ที่รู้จักอัสสาทะคือรสอร่อย รู้จักอาทีนวะคือโทษ รู้จักนิสรณะ อุบายเครื่องออกไปพ้น จากสิ่งเหล่านั้น นะ พระองค์บอกว่าถ้าผู้ใดมารู้ตรงนี้ สามอย่างนี้ ผู้นั้นจะเป็นเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วง เพราะอยู่ในลักษณะท่าทาง พร้อมที่จะกระโดดออกจากบ่วง ก็คือรู้ธรรมะนั่นเอง นะ รู้ธรรมะ มีความรู้อันเป็น เครื่องทำสัตว์ให้ถึงความไม่ตาย นะ พระศาสดามาสอน ธรรมะเนี่ยคือมาสอนธรรมะ ในการเข้าถึงความไม่ตายนะให้เรารู้ว่าศาสดาเราเนี่ยมาสอนเรื่องไม่ตายการจะไม่ตายเนี่ยจะทำยังไง นะ <coughs> ก็จะมีการแจกแจงนะมรรควิธีไว้มากมาย นะ เราพยายาม นำมรรควิธีสั้นๆง่ายๆนะ ง่ายและสั้น ได้ผลดีตามที่ศาสดาบัญญัติ นะ ไม่คิดเองว่าอันนี้ง่ายอันนี้สั้นแต่พระองค์ได้บอกสอนไว้แล้วว่าอันนี้สั้นง่ายนะ เช่นการละความเพลิน นะ การพิจารณาผัสสะ นะ องค์ประกอบของผัสสะผัสสะทางตาตากระทบรูปนะก็พิจารณารูปไม่เที่ยงลูกตาไม่เที่ยง วิญญาณทางตาไม่เที่ยง หูฟังเสียงก็พิจารณาว่าเสียงไม่เที่ยงหูไม่เที่ยงวิญญาณทางหูไม่เที่ยง มันพิจารณาอยู่อย่างนี้ในทุกอายตนะนี้เป็นปฏิปทาที่สะดวกสบายต่อการเข้ามรรคผลนิพพาน นะ การละความเพลิน การละความเพลินในทุกๆอายตนะได้ จะเป็นเหตุให้จิตหลุดพ้นจากอาสวะ นะ ความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้า พระองค์บอกว่านันทิขยาราคะขโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ คือความพอใจ ราคะขยานันทิขโยเพราะความสิ้นไปแห่งความพอใจจึงมีความสิ้นไปแห่งความเพลิน นันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจติเพราะความสิ้นไปแห่งความเพลินและความพอใจกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี แค่ละความเพลินละความพอใจจิตหลุดพ้นเลย เอาไปใช้ในทุกๆอายตนะ ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสสัมผัสทางกายรู้อารมณ์ด้วยใจ อย่าเพลิน นะ อย่าเพลินกับการมองอย่าเพลินกับการฟังอย่าเพลินกับการได้กลิ่นการลิ้มรสนะ การสัมผัสทางกายเพลินในอารมณ์ทางใจก็ตามคิดเรื่องอดีตก็เพลินคิดไปเรื่อยๆนะใจเหม่อลอยอยู่ ล่องลอยอยู่กับความคิดนะ ไม่กลับมาอยู่กับปัจจุบัน นะ นั้นพระศาสดาสอนให้เราอยู่กับปัจจุบัน เพื่อให้จิตเนี่ยไม่เพลินกับอารมณ์ เมื่อไม่เพลินกับอารมณ์เนี่ยเรามีการละความเพลินดึงกลับมาที่ปัจจุบันเรื่อยๆ ในที่สุดเราจะเห็นการเกิดและการดับ เห็นการเกิดการดับมีประโยชน์อะไร พระองค์บอกว่าการเห็นการเกิดการดับจะเข้าใจเรื่องอนัตตา นะว่าธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่ตัวตนจริง นะ ร่างกายเราก็ไม่ใช่ตัวเราของเราจริงตาหูจมูกลิ้นกายจิต จิตก็ไม่ใช่ของเราจริงๆนะ นั้นจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมี สภาวะธรรมที่ไม่ตายคือวิมุตติเนี่ยอยู่กับตัวอยู่แล้วนะ แต่ดันมีอวิชชาคือความหลงไปพอใจขันธ์ทั้งห้า รูปกายสุขทุกข์นะความคิดในอดีตความปรุงแต่งในอนาคต วิญญาณความรู้แจ้งห้าธรรมชาตินี้ เป็นสิ่งที่เราเข้าใจผิดว่าเป็นตัวเราของเรา เราจึงเกิดพอใจไม่พอใจไปกับห้าธรรมชาติเหล่านี้ ซึ่งจริงๆสภาวะความไม่ตายเนี่ยมีอยู่ในทุกคน นะ จึงต้องมา ประพฤติปฏิบัติเพื่อแก้ อวิชชาความเข้าใจผิด นะแก้ความหลงผิด เพื่อให้เข้าถึงสภาวะธรรมเดิมของตัวเองนั่นเอง ไม่ได้ไป เจออะไรใหม่นะแต่กลับไปสู่ของเก่าสภาวะธรรมเดิมของตัวเอง เพียงแต่แก้ความเข้าใจผิดปล่อยวางของปลอมลงให้ได้ นะ เราก็จะเข้าถึงความไม่ตาย เพราะยังไงร่างกายนี้ก็ตายแน่นอน นะ ก่อนตายจะทำยังไงที่จะ รู้แจ้งธรรมะสัจธรรมความจริงนะ การเกิดขึ้นของเราจะได้ไม่เปล่าประโยชน์ไม่สูญเปล่า นะ เพราะคนเราเมื่อตายแล้วเนี่ย โอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยผู้เจ้าบอกว่าน้อยมาก นะ น้อยขนาดไหนพระศาสดาเอาปลายเล็บเนี่ย เขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วก็ถาม สาวกว่า ดินในมหาปฐพีกับดินที่ปลายเล็บเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกว่าดินในมหาปฐพีมากกว่าพระองค์บอกว่าเนี่ย สัตว์ที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย อีกครั้งเนี่ยมีเท่าเศษดินที่ปลายเล็บ โอ้โหน้อยมากนะเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะเพราะนั้นส่วนใหญ่ มนุษย์ที่ตายไปแล้วเนี่ยจะไปภพอื่นซะส่วนมาก นะจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกน้อยมาก นั้นถ้าเรามัวเพลิดเพลินกับ เรื่องทางโลกจนลืมประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะทำให้เราไม่มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ถ้ายังไม่บรรลุธรรมในขั้นสุดท้ายนะ อย่างน้อยให้เราเลี้ยงอัตภาพความเป็นมนุษย์ไว้ก่อน ตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปนะก็ยังดีเพราะเป็นสัตว์ที่รู้ธรรมะได้ คุณธรรมที่จะทำให้เราเนี่ยเลี้ยงอัตภาพเป็นมนุษย์ได้และเป็นอริยบุคคลแน่นอนไม่ตกต่ำไปสู่อบาย มีสองคุณธรรม นะก็คือหนึ่ง พ้นจากภัยเวรห้าประการคือการมีศีลห้านั่นเอง นะ อย่างที่สอง พระองค์บอกว่ามีโสตาปัตยังคสีมีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่น ไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย ถ้าโยมมีคุณธรรมสองอันนี้คือพ้นภัยเวรห้าประการ และมีโสตาปัตยังคสีพระศาสดาบอกว่าให้พยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นพระโสดาบันแล้ว นะ นั้นความเป็นโสดาบันไม่ได้ ยากเกินไป นะในชีวิตเราที่จะฝึกหัดประพฤติปฏิบัติได้ นะ เป็นเพราะเราไม่รู้ คุณธรรมของความเป็นพระโสดาบันนะบางทีมองชื่อโสดาบันแล้วก็ไปจินตนาการเอาเองว่าโอ้สงสัยจะสูงเกิน ไกลเกินนะ คงปฏิบัติไม่ได้นะ ไปสำคัญตนว่า ไม่ดีนะ คงจะ ถึงอริยบุคคลไม่ได้นี่คิดเอาเองหมดเลย แต่พอเรากลับไปดูคุณสมบัติที่พระศาสดาบัญญัติ ก็ปรากฏว่ามันไม่ได้ยากเกินไป จริงๆมีมากกว่านี้อีกนะมีสี่สิบกว่านัยยะ นะรวมไว้ให้แล้วในหนังสือคู่มือโสดาบัน นะ ถ้าเราได้อ่านตรงนี้เราจะทราบถึงนัยยะต่างๆเช่น นัยยะอื่นก็ มีศีลห้าสามข้อแรกไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม มีสัมมาวาจาสี่ข้อไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด และมีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัย นี่ก็ได้ นะ หรือที่ตรัสไว้กับช่างไม้ นะ เป็นผู้มี <coughs> ความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยแล้วก็มีเรื่องของทานการให้ นะ หรือใครรู้ อริยญายธรรมคือปฏิจจสมุปบาทรู้อาการของจิตลำดับขั้นการเกิดขึ้น ของธรรมชาติในจิต เช่นเมื่อผัสสะกระทบแล้วจะเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ตามจะเกิดเวทนาพอใจไม่พอใจจะเกิดตัณหาความอยากจะเกิดอุปทานความยึด ธรรมชาติเหล่านี้จะไหลไปตาม อาการอย่างนี้เช่นโยมเดิน ไปห้าง แล้วไปเห็นเสื้อผ้าตาสัมผัสรูปปั๊บ เกิดพอใจ นะเกิดความอยากได้เสื้อตัวนี้ จ่ายเงินซื้อเกิดอุปทาน ความยึดมั่นว่าเสื้อเรา นะแต่ก่อนเป็นเสื้อห้างเดี๋ยวนี้เป็นเสื้อเราอย่างนี้ เพราะนั้น นี่คือธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนนะเมื่อมีผัสสะกระทบแล้วจะไหลไปตามธรรมชาติเหล่านี้ ใครเห็นอาการเหล่านี้ตามความเป็นจริงโดยนัยยะอริยสัจสี่คือเห็นรู้จักตัวมัน นะรู้จักเหตุเกิดรู้จักความดับรู้จักวิธีดับ คนนั้นเป็นโสดาบันบุคคล นั่นคือรู้จักความเป็นตัวของตัวเองอย่างถ่องแท้นั่นเองว่าตัวเราเนี่ยประกอบด้วยอะไร และมองเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ ไม่ใช่ตัวใครของใครนะ นั่นถ้าใคร เห็นสิ่งเหล่านี้ก็จะสามารถหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้ นะ หรือใครรู้เรื่องกรรมอย่างถูกต้อง ว่ากรรมเนี่ยไม่ได้เกิดจากใครบันดาล นะ มิจฉาทิฏฐิสี่อย่างที่พระโสดาบันจะต้องละได้หนึ่งคิดว่ากรรมเกิดจาก ผู้อื่นบันดาล สองกรรมเกิดจากตนเองบันดาลสามกรรมเกิดจากตนเองและผู้อื่น สี่กรรมเกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุสี่ความเห็นนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมด มิจฉาทิฏฐิแบบแรกกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล โยมยังไปวิ่งบนบานศาลกล่าวอะไรอยู่ไหม เพราะคิดว่า มีอะไรจะดลบันดาลอะไรให้เราได้มีรูปปั้นรูปหล่อ มี เทวดามีพรหมจะดลบันดาลให้เราเป็นอะไรได้นะอันนี้ ศาสดาของเรา บอกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่ง นะ คงจะขัดความเห็นกับเรา หลายคนเหมือนกันนะเพราะเราไม่ ไม่ทราบคำสอนของศาสดาแท้ๆ หรืออย่างที่สอง กรรมหรือสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลโยมก็อาจจะแล้วไม่ใช่ตัวเราทำกรรมแล้วใครจะทำกรรมใช่ไหม แต่จริงๆแล้ว ตัวเราก็ไม่มี มีคนถามพระศาสดาว่า สัมผัสเป็นของใครใครเป็นผู้ผัสสะ นะ ใครเป็นผู้อยากใครเป็นผู้ยึด ผู้เจ้าบอกไม่มี นะ ผู้เจ้าบอกมันผิดมาตั้งแต่คำถาม คำถามที่ถูกต้องต้องถามว่าความยึดเกิดจากอะไร และคำตอบที่ถูกต้องคือ เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีธรรมชาติคือความอยากธรรมชาติความยึดจะมี และถ้าใครถามว่า ตัณหาความอยากเป็นของใครใครเป็นผู้อยากคำถามนี้ก็ผิดอีกเหมือนกัน คำถามที่ถูกต้องถามว่า เพราะอะไรมีตัณหาจึงมี ตัณหาเกิดจากอะไรอย่างนี้ต่างหาก นะ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาคือเพราะมีเวทนาเป็นเหตุปัจจัยแปลว่าเหตุ ความอยากจึงเกิดขึ้น เวทนาเป็นของใครไม่มีอีกเหมือนกัน คำตอบที่ถูกคือเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาแล้วผัสสะเป็นของใครไม่มีอีกเหมือนกัน ผัสสะเกิดจากสลายตนะ อายตนะภายในภายนอกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสรูปเสียงกลิ่นรส แล้วลูกตาเป็นของใครหูจมูกเป็นของใครพุทธเจ้าบอกไม่มีของใคร พระองค์จึงบอกว่า กายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายและทั้งมิใช่ของบุคคลเหล่าอื่น กรรมเก่าคือกายนี้ อันบุคคลทั้งหลายพึงเห็นว่า เป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งขึ้นเป็นสิ่งที่มีปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้นเป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ นะ นี่คือสัจจะความจริง ที่ มันดูเหมือนจะไม่ตรงกับความเห็นของเรานะเพราะเราทุกคนเวลาสุขก็บอกว่าฉันสุขทุกข์ก็บอกว่าฉันทุกข์ เมื่อมีฉันทุกข์จึงไปกินเหล้าไปฆ่าตัวตายไปกินยาพิษนะยิงตัวตายอย่างนี้เพราะต้องการหนีทุกข์เพราะคิดว่าทุกข์เป็นของฉัน อย่างนี้อ่านี่คือความเข้าใจผิดทั้งระบบเลย นะ พุทธเจ้าจึงบอกว่า สัตว์โลกทั้งหลายนี้มีผัสสะบังหน้าเรียกว่าผัสสะปเรโต นะ เรามีความเข้าใจผิดในผัสสะ สัมผัสทางตาสัมผัสทางหูเราคิดว่าฉันได้ยินฉันเห็นฉันได้กลิ่น แต่จริงๆเราไม่ใช่ไม่มีฉันเลย ถ้าเราเข้าใจได้ขนาดนี้ผู้ทำกรรมก็ไม่มี ผู้รับกรรมก็จะไม่มี เจ้าเวรในกรรมอะไรก็ไม่มี มีโดยสมมุติทั้งสิ้นไอ้เจ้าเวรในกรรมมันก็ไม่รู้ว่าตัวมันไม่มี ไอ้เราก็ไม่รู้ว่าตัวเราไม่มีต่างคนต่างไม่รู้ต่างคนต่างอยู่ในอวิชชา เรียกว่าเป็นผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ทำให้เราผูกติดอยู่ในขันธ์ห้าผูกติดอยู่ในสังสารวัฏนี้ตลอดกาลยาวนาน พวกเราทั้งหลายจึงท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ นะ ยาวนานมาก ยาวนานขนาดไหนพระศาสดาอุปมาว่า เปรียบเหมือนภูเขาหินแท่งทึบ กว้างสิบหกกิโลยาวสิบหกกิโลหรือด้านละโยชน์ สูงก็โยชน์หนึ่งสิบหกกิโลนะ ร้อยปีมีบุรุษเอาผ้านะมาลูบนะก็เอาผ้ามาลูบไป เอาผ้ามาลูบ อีกร้อยปีก็เอาผ้ามาลูบอีกทีหนึ่ง นะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง จนกระทั่งภูเขาหินแท่งทึบกว้างยาวสูงขนาดนี้ ราบเรียบไป พระเจ้าบอกนี่ยังไม่ถึงกัปเลยนะเนี่ยอืม แต่เธอเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพียงแค่ ร้อยกัปพันกัปหมื่นกัปหรือแสนกัปเกิดมามากกว่านั้นอีกนานนักโยมเกิดมาโอ้โหยาวนานมาก พระองค์จึงบอกว่า น้ำตาที่เธอเคยร้องไห้เพราะดีใจเสียใจเนี่ยมันมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ โอ้ลองไปนั่งคำนวณแล้วกันวันหนึ่งเนี่ยหรือทั้งชีวิตโยมร้องไห้กี่ครั้งนะน้ำตามากี่ครั้งนะ อืม เลือดที่เคยไหลออกจากคอเพราะเคยเพราะเธอทั้งหลายเคยถูกตัดคอเนี่ยก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ พระองค์บอกเธอเคยถูกตัดคอเพราะอะไรเพราะเธอเคยเกิดเป็นแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลา เราเนี่ยเคยเกิดเป็นสัตว์มาแล้วตลอดกาลยาวนาน เคยเกิดเป็นพี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชายเกิดเป็นพ่อเป็นแม่ นะ นั้นพวกผู้หญิงไม่ต้องอยากเป็นผู้ชายเคยเกิดเป็นผู้ชายมาแล้วหลายรอบ ผู้ชายก็เคยเกิดเป็นผู้หญิงมาแล้วหลายรอบนะ เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องมา มากมาย นะ พระองค์บอกว่าถ้าไปเห็นคนพิการเนี่ย นะก็ให้รู้เถิดว่าเราก็เคยพิการมาแล้วตลอดกาลยาวนานเหมือนกัน เคยเห็นคนร่ำรวยมั่งมีสีสุขนี่ก็ให้รู้เถิดว่าเธอก็เคยรวยมาแล้วตลอดกาลนานนะเคยรวยเคยจนเคยพิการเคยเสียใจ สังสารวัฏยาวนานมาก นะ พระองค์จึงให้พวกเราทั้งหลายเนี่ย นะ หาทางที่จะพ้นจากสังสารวัฏนี้ให้ได้ เพราะตายเนี่ยตายแน่นอนเจ็บก็เจ็บแน่นอนไม่มีใครแก้ปัญหาตรงนี้ได้ นะทุกคนจะเดินไปสู่ความชราและมรณะ นะ ท่านนี้จะมาแก้ปัญหายังไง พระองค์จึงบอกหนทางคือมรรคมีองค์แปด นั้นถ้าโยมต้องการแก้กรรมพ้นจากกรรมพ้นจากขันธ์ห้า วิธีเดียวไม่มีวิธีอื่นนะ ไม่ต้องไป สะเดาะเคราะห์ดูฤกษ์ยามรดน้ำมนต์ นะนอนในโลงอะไรอย่างนี้นะ บังสกุลเป็นบังสกุลตายนะ ไม่สามารถทำได้ นะไม่ได้สะกิดผิวกรรมไปเลยแม้แต่นิดเดียว นะเป็นวัตโกตุลมงคลมงคลภายนอกของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น นะเข้าใจผิด พระองค์บอกวิธีเดียวคือมรรคมีองค์แปดมรรคมีองค์แปดเท่านั้นเป็นวิธีแก้กรรมที่ถูกต้องไม่มีวิธีอื่น นะ และถ้าพูดย่อเหลือสามก็คือศีลสมาธิปัญญาพูดย่อเหลือสองก็คือสมถวิปัสสนา นะ ถ้าง่ายๆก็คือเจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออกแค่นี้ สามารถพ้นกรรมได้แล้ว ไม่ต้องไป เสียเงินเสียทองวิ่งไปให้ไกล ถึงจังหวัดไหนประเทศไหนเพื่อจะไปแก้กรรมไม่ต้องอยู่กับบ้าน นั่งสมาธิสบายๆ ก็หลุดพ้นได้แล้วนะ เพราะฉะนั้น ไม่มีผู้รู้ใดๆในโลกนี้มาบอกวิธีแก้กรรมหรือแก้ตายให้โยมได้นอกจากอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ เมื่อเราทราบแล้วก็ นำไปประพฤติปฏิบัตินะ เพราะไม่มีวิธีอื่นนอกจากนี้ นะเพียงแต่ตั้งใจปฏิบัติเท่านั้นเองเราก็จะสามารถพ้นจากกรรมได้
ตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ